อ่ะ รถลากมาแล้วครับ คอยดูเขาจะเก็บกู้ยังไงครับ นี่รถลากกำลังมา เดี๋ยวไปดูกันครับ รถลาก รถยก คันนี้น่าจะรถลากครับรถยกน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ให้มันพลาดตรงนี้ไปแล้วก็ไปนี่เลย
เอว
คือคือตัวใหญ่ครับ
เอว อ่ะเพิ่มพลังสั้น
โอเคขอบคุณครับ เพิ่มพลังอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
เอา
โอ้ไม่ไม่ครับผมนะพี่
ส่งต่อ
โอ้ขอบคุณครับ
คนละขวดคนละขวดเอา
พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลือกเอาเลย
เอาคนละขวด กินกันก่อน
ครับผม นั่นแหละขอให้เมียคือให้แมคโครเข้ามา ถ้าแมคโครมาพี่ไม่ต้องช่วยพยุงเลย เดี๋ยวผมดึงแมคโครช่วยพยุงตูดเอาเอง พี่ก็ยืนรถอยู่ไกลๆเลย
เอว ยกไม่โคไปนะ
มีโคเล็ก
แมคโครเล็กบ่
ไม่โครา
คนตาอุยวะ จำชื่อไม่ได้เห็นแกบอกอยู่
แกจะมาใช่ไหม
ใช่ แต่ชิดตาอะไรเนี่ยเอ๊ะแมคโครชื่ออะไรนะ เอ๊ะ แมคโครชื่อว่าอะไรนะ แมคโครใคร จำไม่ได้ประกันเขาไปแล้ว
ประกันสินค้าไปแล้ว
แต่เขาบอกว่าอยู่บุรีรัมย์
อืม
อ๋อประกันกี่ร่วงเนี่ย
ใช่ประกัน
อ๋อ
ประกันก็ไม่ถามจักบาทเลยเนาะแมคโครอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็ไม่เอา
กันไม่ค่อยมีความรู้นะเราอันนี้มันมันก็ไม่ยอมถามเลยนะ
อืม
เขาจะเอาแต่ราคาเขาน่ะ
อืม
ของเรา
เขาว่ารอแมคโครครับประกันเป็นคนหามา
แต่ส่วนมาก
นึกว่าเขาไม่ได้หาก็จะเอารถมาช่วยอยู่
มาเซ็ตเลย ลำบากรถยกยังไง
เจอชุดนั่นเลย
เขาประกันเขามีสาขาเขาครับ
อยู่ตรงไอ้หัวทุเรียนอ่ะ มันเส้น
ก็รอประกันอย่างเดียว
ในตรงแม่ลูกเลยนี่ก็ลุดออก
นี่ก็รถยกก็รอรอรถแมคโครมาครับ
เนี่ย ลำบากแต่ต้องดึงขึ้นมา
โอ้อันนี้รอยใหม่วะเนี่ยบิดวะเนี่ย
รอยใหม่ครับ รอยใหม่
อะไรเขาซ่อมได้ก็ซ่อมเลย
ทำอะไรก็ทำเลย
มีโค้งขนาดนี้
นี่ครับ ร่องรอยความเสียหาย กระจก รถพ่วง
เออนะตรยกนี่
เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันหน่อย
ไปเรียนฉบังหมอนะบ้าน
ลืมดูเมื่อเช้าครับ น่าจะตีกับป้ายบอกทางโอ้นี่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  นึกว่าไม่เสียหายครับ นี่ นี่ครับกระจกมองข้างแตกหมด สองตัวเลย แล้วก็ ครอบครอบ กระจกมองหน้า บางคนก็ว่ากระจกมอง มองหมามองอะไรเขาได้แหละนี่ครับ กระจกส่องหน้านะครับนี่
เยอะแล้วก็อยู่กับบาลว่ะ
นี่ โดนป้ายครับนี่แล้วก็ตุ๊กตานี่ตัวหนึ่ง นี่ ตุ๊กตาช้างนี่ตกอยู่ข้างล่างนี่ นี่ครับ แตกหมดแล้ว ช้างช่วยนะครับนี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็รอรอรอดูแมคโครมาก่อนครับสวัสดีครับ